หากคุณกำลังหาร้านขายเกมคุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีเกมมากมาย ทั้ง Steam Wallet หรือเติมเกมออนไลน์ ก็สามารถจับจองกันได้ง่ายๆที่ Game Feeling ฟิลทุกความสุขสนุกทุกการเล่น อย่าลืมหันมาเล่นเกมแท้กันเยอะๆนะฮาว เข้ามาแล้วครับแหม ไม่ธรรมดาเลยเฮ้ยทำไมเดินเสียงดังอย่าเดินเสียงดัง ตรงนี้มีอะไรอ้าวศพคนตายเปิดก็ไม่ได้อีกทางหนึ่งแล้วกัน โอเคเลี้ยวขวาไปครับนี่เล่นมาเล่น เริ่มหมดแรงฮะเริ่มหมดแรง เริ่มหมดแรงแล้วฮะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนี่ไม่เปิดอินฟราเรดนี่ไม่รู้เลยเนี่ย มันมันมันจะเล่นเราหรือเปล่าวะ ไม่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 เล่นนะไม่เล่นนะไม่พร้อมนะ โอ้โห โอเค ตรงนี้มีทางไปครับ ตรงนู้นไปไม่ได้แน่นอนเปิดเข้าไป มีอะไรเปล่า ไม่มีฮะ หรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวขอสำรวจแป๊บหนึ่งฮะ ไม่มีอะไรเลย ต้องลงนี้เหรอ เฮ้ยนี่มันน้ำอ่ะลงน้ำจริงอ่ะ โอเคลงน้ำก็ได้ โหเปิดไฟก็ไม่ได้ มีความรู้สึกว่ามันเอ้ยเอ้ยโอ้โห อะไรวะ มีอะไรลงน้ำมาหรือเปล่าเมื่อกี้ มันดังจุ่มเลยครับ เฮ้ยนายเฮ้ย เจอแบตเตอรี่ โอ้โหมีอ้าวบันไดอยู่นี่เว้ยขึ้นไปเลยครับ อย่า โอเค ทางไหนวะโอเคทางนี้ครับ โอ้ โอ้เมื่อไหร่จะได้เข้าไปข้างในทีไม่อยากอยู่ข้างนอกแล้วเฮ้ยนี่ไงมีทาง มุดได้ อุ้ยโอ้โห อีกแล้ว โอ้ไอ้บ้า ศพหล่นทีมีโน้ตเลย มันจะเป็นเรื่องง่ายๆฉันไม่อยากจะเชื่อมันอีกต่อไปแล้วเอาความจริงออกไป ที่นี่ไม่มีความจริงหรอกมีแต่เรื่องโกหกเราต้องยอมรับแล้วมันเพราะว่าลูกๆของเราลิซ่าถ้าเกิดไม่ใช่เพื่อนลูกเราเนี่ยผมคงหาทางออกไปได้ง่ายกว่านี้ที่แห่งนี้แม่งอย่างกับนรกผมจะฝ่าฟันทุกอย่างออกไปให้ได้ พอแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ โอ้ย ไม่มีด้วยอ้าวตันตันอ้อมอีกฝั่งแล้วกัน โอเค ขึ้นไปข้างบนครับ รีบหน่อยฮะทำเวลาครับ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ วอลเลเดอร์ อย่านะเด้อ วิโดดข้ามเหรอ ได้ปะวะ เฮ้ยย่าโอเค ชิวๆครับชิวๆครับ ขึ้นไปเลยฮะ เปิดไฟไว้ก่อนเผื่อเจอ ไม่เอาแล้วนะ เจอนี่ไม่มีทางหนีเลยครับ ขึ้นบันไดไปครับผม โอเค ฮึบ มีทางไหนบ้าง ได้โปรดบอก นี่ไงมีหน้าต่าง เราควรจะออกไปครับ ทางซ้ายนี่มีอะไร ทางซ้ายตัน ทางขวาต้องมีแล้วแหละ ถ้าไม่มีนี่ต้อง รู้สึกว่าจะไม่มีทางไปแล้วครับ โอ้ เฮ้ย โดดเลยเหรอ ได้เหรอวะ โอเค ไม่ลองไม่รู้ครับ ไม่ลอง ไม่รู้ ขึ้นไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามองข้างล่าง ขึ้นไปบน ขึ้นไปบน ขึ้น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 อย่า โอ้ โอ้หลด เดี๋ยวลุก ลุก ลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว โอ้ย เจ็บแทน ลุกครับ ลุกครับ ใจเย็น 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 ใจเย็นนะพาร์คนายจะต้องเติบโตต่อไปและกลายเป็น พาร์เกอร์ หรือปีเตอร์นั่นเอง มีทางไหนไปบ้างครับ อ๋อ นี่มีรู มุดเข้าไป เฮ้ย มี คนไข้อยู่คนหนึ่งครับ แล้วมันมีทางไหนไป ไม่มีแล้ว อ้าว ตัน ไม่ตันไว้ทางนี้เว้ย โอเค รู้สึกว่าแบตใกล้จะหมดครับ มีการเตือนตีลิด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  โอเค อย่านะ อย่าโผล่นะ ตกใจจริงๆด้วย เลี้ยวขวาครับ ไปครับ เอาแล้วทางไหนต่อเนี่ย มุดเหรอ มุดอ่า มุดใต้โต๊ะไปครับ รีโหลดแป๊บ อ่าโอเค ใครเขาคุยอะไรกันวะ อ่า ทางขวานี่ มีทางครับ ไปครับ อ่า แบตเตอรี่ครับผม แบตเตอรี่ครับ เก็บหน่อย โอเค อ้าว ตัน ตัน ตรงกลางน่าจะมีทางไป เมื่อกี้เห็นอยู่ครับ โอเค เลี้ยวขวาตรงนี้ นี่ไง ลอดช่องไหมครับ ลอดช่อง อย่ามีอะไรโผล่มานะ แล้วอีเสียงผู้หญิงที่ไหนวะ เพิ่งได้ยินเสียงผู้หญิงในเกมนี้เนี่ย พาร์คอย่าหายใจแรงพาร์ค อุ้ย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  อุ้ยเสียงอยู่ข้างนอก โอ้ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้ว โอเค เจอทางแล้วครับ ถึงหรือยัง เฮ้ย อะไรอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า นั่นไง อะไรเอ่ย อ๋อ ผูกคอตาย ใครวะ เกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ อ่านแป๊บ กลับเข้าไปข้างใน ดูเหมือนว่าการพยายามจะหลบหนีออกจากที่นี่เนี่ย จะเป็นสิ่งที่ยากกว่า ศพคนตายไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจแล้ว การฆ่าตัวตายเหมือนว่าจะเป็นสิ่งที่ฉลาดมาก โอ้ ถูกอย่างที่เขาว่าครับ แต่เราจะไม่เราจะไม่ฆ่าตัวตายครับลอดช่องไป โอ้ยโอ้ อะไร มีอะไรรีบพูดมา ถ้าพวกมันจับเราได้ พวกมันจะเอาเราไปให้เขา ผู้ชายที่อยู่ข้างล่างนั่น มันเลวร้ายมาก โอ้ my god เลวร้ายอะไรคือเลวร้ายวะ หามาคุยกันก่อนดิ มาคุย เอ้าไปไหนแล้ววะ อ้าวเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยหายไปแล้วครับ แหม่ โอเคทางนี้มี ลงไป ลอดช่องอย่าเจออีกนะ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เดี๋ยววะโอ้โอ้ยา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 อุ้ยมันเห็นเรานี่หว่า มันเห็นเราแล้ว อุ้ยมีอะไรหรือเปล่านี่ไงเก็บโอเค โอ้ เห็นเราได้ไงวะ ไม่น่ะไม่น่ะ โอเคทางนี้ครับทางนี้ครับดันไปครับ มา ยังดีนะมีนิ้วครบ แหมเป็นไม้นี่นิ้วไม่ครบเลยครับ ทางไหนวะเนี่ย ทางนี้ไม่ใช่ ทางนี้แล้วกัน โอเค เข้าไปครับ ทางไหนเอ่ย ทางนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อไม่ใช่ครับ เอ๊ะหรือเปล่ามันควรจะใช่ดิ นี่ไง อ่ะรีโหลดแป๊บไอผู้ชายข้างล่างที่มันพูดถึงนี่มันคืออะไรวะ มันต้องเป็น มันต้องเป็นตัวที่แบบ ชูโรงแน่ๆเลยครับประตูนี้มีเปิดได้ปะ เปิดไม่ได้รู้สึกมีอะไรบล็อกอยู่ข้างหลังครับ ไอสองตัวนี้ก็บ่นจังเลยเว้ย ประตูนี้เปิดได้ไหม ไม่ได้ เข้าลอดช่องแล้วกัน โอ้ทำไมมันให้ลอดช่อง ทั้งวันเลยเว้ย เข้าไปครับ โอเคประตูนี้เปิดไม่ได้ครับ ฮัลโหล อันนี้ขึ้นได้อ๋อขึ้นได้ตรงนี้มีอะไรเปล่า ไม่มีครับขึ้นทางนี้ฮะ ฮึบ โอเค เฮ้ยข้างในนี่ทำไมมันรู้สึกโล่งอุ้ย อะไรวะอุ้ยอุ้ยอยาอยา อู้ โอ้โหเฮ้ยมันเห็นอุ้ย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 อย่าพึ่ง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 อย่าตีอย่าตีอย่าตีอย่าอย่าอือหือเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ยวิ่งมั่วแล้ว วิ่งมั่วแล้วครับผมจังหวะนี้อุ้ยทางนี้หรือเปล่า อุ้ยโอเคมีมีรูให้ปีน อย่านะอย่านะ อย่านะเอาผิดทางชิบหายแล้วทางนี้หรือเปล่าวะ ประตูนี้เปิดไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรู้สึกว่ามันจะตามมาตลอดเลยเว้ย อย่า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 เฮ้ยนั่นอะไรปีนได้เปล่า ปีนได้ครับแหมจังหวะนี้ขึ้นไปเลย อือหือมาถูกทางได้ไงวะ แหมสุดยอดไปเลยครับลงโอ้ย สูงไป มีอะไรปะเนี่ย ไม่มีนะ ไม่มีนะ ประตูนี้ เปิดไม่ได้ ลงข้างล่างแล้วกัน โอ้ ลงข้างล่างอีกแล้วครับ มันบอกว่าไอ้โง่เอ้ย พาตัวเองลงไปสู่นรกของกลาส กลาสคิน ไอ้คนที่มันพูดถึงหรือเปล่าไอ้ข้างล่างเนี่ย ชื่อกลาสคินเหรอ ไหนอยากดูหน้า หมายความว่าเราต้องโดนใช่ไหมครับ อย่าช้าครับ อย่าช้าครับ เดี๋ยว อุ๊ย โอ้ นี่มันอะไร ผู้หญิงเหรอ หรือ หรือไม่ใช่ หรือเป็นผู้ชายดัดแปลงเป็นผู้หญิงวะ มีร่างของคนอยู่ ถูกดัดแปลงแล้วก็กำลังเลียนแบบ หรือน่าจะเป็นการเยาะเย้ย เอ่อ ช่วงเวลาการคลอดลูก ลิซ่า ฉันอยู่กับเธอตอนลูกเราเกิดทั้งสองรอบเลย มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็น เธอบอกกับฉันเสมอว่าฉันเป็นคนคิดอะไรจริงจัง พยายามจะทำทุกอย่างให้แบบมีทั้งเหตุและผล ล่าสุดนี้ฉันเพิ่งได้เปิดโลกกว้าง <laughs> ไอสิ่งที่ฉันเห็นข้างหน้านี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ว่าฉันรู้คำตอบแล้วล่ะ ก็เพื่อเงินเพื่อกำไรเพื่อผลประโยชน์นี่แหละ สิ่งที่เราทำก็เพราะมัน มันเพราะเป็นสิ่งที่เราทำได้ ก็น่าจะหมายถึงทำทุกอย่างได้เพื่อเงินนะครับ ฉะนั้นศพที่นอนอยู่ตรงนี้ไม่น่าจะใช่ผู้หญิง น่าจะเป็น นั่นก็น่าจะเป็นนมเทียมด้วย แล้วนี่อะไรเนี่ย อ๋อ มาแบบเป็นสามีมาคอยให้กำลังใจภรรยาในการคลอดลูก ฝีมือไอ้นั่นใช่ไหม อีกลาสคิน โอ้ยมีจักรเย็บผ้าด้วย เย็บอะไรกัน อย่าบอกนะว่า อุ๊ย ตกใจ ทำไมบรรยากาศมันเริ่มอึมครึมอีกแล้วครับ มันไม่น่าจะปล่อยให้เราเดินได้ชิวๆในสถานที่แบบนี้นะ <laughs> ระแวง ระแวงจัดเลย เปิดได้เว้ย โอเค เปิด เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ใคร เปิด โอ้ย มันจับล็อกเลย อีกลัส ไอ้กลัสคินหรือเปล่าเนี่ย แล้วเมื่อกี้มันเรียกเราว่าดาลิง <laughs> ชิบหายแล้ว จะเอาเราไปทำอะไร โอเค ใจเย็น อุ๊ย
Did I frighten you?
มาเหรอ
I'm awfully sorry I didn't mean to.
มาเหรอ อุ๊ย มาจริงด้วย ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
We've met before.
ไม่เอา
I know I've seen your face.
มันเป็นใคร วะ
Maybe
แล้วประตูนั้นเราเปิดไม่ได้แล้ว มันจับล็อกไปแล้วครับ
I can see you now.
เปิดได้เปล่า ไม่ได้จริงด้วย
Let me feel you.
แม่งล็อกไปแล้ว โอ๊ย มันเข้ามาหรือเปล่าวะ
You don't have to be alone anymore.
เข้ามาเปล่าวะ อย่านะ อย่านะ อย่านะ
I can feel that emptiness inside you.
โอ้ย ไม่เห็นเราเว้ย ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องบ่น ไม่ต้องบ่นครับ เห็นแล้วเปล่า เห็นแล้วเปล่า อย่านะ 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 อุ้ย มันมาแล้ว หลบ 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 หลบใต้โต๊ะเลย ไม่เห็นหรอก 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 จังหวะนี้ฮะ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ reload แป๊บนึงฮะ อ่า ไม่เห็นครับผมแหมโดนหลอกซะแล้ว ไม่ธรรมดาเลย แล้วต้องไปทางไหนวะ มันมันมันไม่มีทางแล้วหรือเปล่า หรือว่ามันเปิดประตูให้เรา นี่ไงมันเปิดประตูให้เราจริงด้วย Welcome home ยินดีต้อนรับกลับบ้าน บ้านอะไรเป็นอย่างนี้วะ เฮ้ย save แล้วว่ะ เปิด โอเค ทางไหนต่อครับ ทางนี้ โอ้ไม่ได้ ทางนี้ที่มันล็อกนี่หว่า ไม่มีชุดแต่งงานแถวนี้ด้วย ทำไมเงียบ อย่าเงียบ อย่าเงียบ เปิด มันบ่นว่าตอนฉันยังเป็นเด็กเนี่ย แม่บอกเสมอว่าให้แต่งงานซะ จะได้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงมันเป็นยังไง เอ้ย มีทางไป เปิดเปิด อย่ามานะ อย่ามาพลีด ฉันหาจนทั่วแล้วแต่ว่าไม่มีเด็กผู้หญิงคนไหนที่ฉันหาเจอเลย ใครนะที่จะเป็น little girl เป็นหญิงในฝันของฉัน ฉันมองจนทั่วแล้วจนกระทั่งในที่สุดฉันก็เจอแล้วคนหนึ่ง เจอใครล่ะครับ หรือว่าแม่งเป็นเกย์ไปแล้ววะ แบบหาผู้หญิงไม่เจอสักทีอย่ามาเจอกูนะ ไม่เอานะ ไม่เอานะครับ ยังไม่อยาก โอ้ยช่างมันเถอะ โอเค หาทางไปดีกว่าครับ นี่นี่ทางนี้ มันจะไปดักข้างหน้าปะวะ อย่านะ กลาสคิน อย่าเลย อย่าทำแบบนี้ โอเค ข้ามไป โอเค เจอทางแล้ว อุ้ยทำไมมีเลือด อย่างนี้มัน มัน มันจะได้หรือเปล่า โอเค เปิด เร็ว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 เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว เร็ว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 เปิดประตู เปิดประตู ปิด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 ไม่ต้องมา beautiful ไม่ต้องมา want you baby เกแตกแล้วแน่ๆ โอ้ ไม่ไหวแล้ว โอ้เลี้ยวซ้าย แล้วเลี้ยวขวานี่อะไร เฮ้ย โดดเลยโอ้ ปีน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 ขึ้นปีนขึ้น เฮ้ยอย่า โอ้ my god โอ้ โอ้โหทำไมมันซวยอย่างนี้ โอ้โห ขาจุ่มเข้าไปในไม้ ดึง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 
Oh, God, are you okay?
โอ้ย อึดอื้อหื อ
Tell me you're okay.
ไม่ต้องมา ไม่ต้องมาห่วงกูเลย
Why
อยู่ไหนแล้ววะ
would you do something like that to yourself?
ยังเสียงมันอยู่ข้างบนเรา นั่นไง ชิบหายละ นาย
Rather die
นายตายดี กว่า
than be with me.
ที่จะอยู่กับฉันใช่ไหม ใช่ครับ ใช่ say yes say yes งั้นก็ตายซะ
Than die.
โอ้โห โหดด้วย ใจเย็นดิ โอ้เอาชิบหายแล้วทำไมลิฟต์มันเรียกลิฟต์เหรอ เอาเราต้องขึ้นตรงนี้แล้วครับ ขึ้นไปเจอมันไม่ได้หรอก โอเค เออเออทางไหนวะ ทางนี้ อ่ะ woman work โอ้ แสดงว่ามันอกหักจากผู้หญิงแน่เลย มันถึงทำอย่างนี้กับเรา อีบ้าเอ้ย There is no ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้าน ใช่ครับ ไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านครับไอ้นี่มันรอยเลือดใครเนี่ย ไม่เหมือน ตรงนี้เปิดได้ปะไม่ได้ โอ้เหมือนมีเลือด เหมือนมีใครพยายามจะเดินมาแถวนี้ รอยเลือดใครวะโอ้แล้วนี่กระเพกกระเพกเลยครับ โอ้ยตกจากที่สูงสองรอบเลย ประตูนี้อาเปิดได้ เปิด เอ้ยอย่าล็อก ดิ
They think it's perfect.
อุ้ยมันจับล็อกอีกแล้ว เฮ้ยมันจะมาหาเราเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้มีที่หลบ มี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 หลบกัน โอเค หลบล็อกเกอร์เลย เฮ้ยทำไมเปิดกล้องไม่ได้
Belle of my love's arbor.
อย่าบอกนะมัน cutscene แล้ว
Darling,
โอ้ชิบหายแล้ว
can't hide from me.
Darling หนีไปจากฉันไม่ ได้โอ้ยแม่ง
You make yourself a gift for me.
ลากไปเลยเว้ย นายทำให้นายเป็นของขวัญของฉัน
A delicacy to be unwrapped
เป็น อาหารอันโอชะที่
and unwrapped again.
ต้องถอดชุด โอ้จะถอดชุดกูด้วยเหรอ
Save.
แล้วก็ลิ้มรสไม่เอา ยังไม่ได้อาบน้ำทั้งวันเลยในเค็มนะ
Go.
Here we go ไปกันเถอะ โอ้ยมันลากเราไปเลย ลากหรือแบกวะ น่าจะลากครับ ไม่น่ามีแรงแบกได้ ล็อกเกอร์กับคนทั้งคน
I've been a little
ฉันอาจจะ
vulgar,
หยาบคายเล็กน้อย นะ
and I want to say I'm sorry.
ฉันรู้
I just...
ฉันก็อยากจะพูดขอโทษเหมือนกันนะ ฉัน แค่
You know how a man gets when he wants to know.
นายรู้ไหมว่าผู้ชายจะได้รับอะไรในตอนที่ เขาอยากรู้จักกับผู้หญิง
But after the ceremony, when I've made an honest woman of you,
แต่ ว่าหลังจบพิธีเนี่ย
I promise
ในตอนที่ฉัน
I'll be a different man.
ทำให้นายกลายเป็นผู้หญิงที่ซื่อสัตย์แล้ว ฉันสัญญาว่าฉันจะเปลี่ยนไปเป็นคนละคน โอ้ย ไม่ต้องมาทำกู ไม่เอา หยุดลากได้แล้วลากไปถึงไหน วะ
I want a family,
I want
a legacy,
ฉันอยากจะได้ ครอบครัว
to be the father I never
ได้มรดก อยากจะเป็น
I'll never let anything happen to our children.
พ่อแบบที่ฉันไม่เคย เป็น ฉันจะไม่ให้อะไรมาเกิดขึ้นกับเด็กๆของเราหรอก
Not like
ไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับอะไรครับ พูดต่อดิครับ อยากรู้ พูดต่อแล้วยืนอยู่นานๆ จะได้ไม่ต้องพาเราไปยัง เออ นายต้องรอที่นี่นะ
I know you must be just as eager as I am to consummate our love.
ฉันรู้ว่านายคงจะกระหายที่จะบรรลุ
Try to enjoy the anticipation.
สำหรับความรักของเราแล้วไม่ได้กระหายอะไรเลย ไม่ได้อยากบรรลุอะไรเลย
Here, darling.
เฮ้ darling โอ้โหฉีดอัดอีก
This will help you relax.
โอ้ โอ้ยวางยาสลบเราไปแล้วครับ นี่มันจะ relax ได้ยังไงเนี่ย สิบสองโอ้โห หลับไปสิบสองชั่วโมงเลยเหรอ ตื่นมาไม่กลายเป็น <laughs> ไม่ไม่กลายเป็นมิสทิฟฟานี่ไปแล้วเหรอวะ โอ้ ข้างหน้ามี มี มีคนไข้เหรอ มันใช่คนไข้หรือเปล่าครับ โอ้ย หลับหลับตื่นตื่นแล้วตอนนี้ นั่นไง เริ่มการชำแหละให้เราดูแล้วใช่ไหม
I need you to try to bleed less.
โอ้โห เริ่มแล้วครับ มันเริ่มแล้วครับ
I know the fair sex often endure the same wounds with more suffering,
เตือน ก่อนเลยนะครับ ถ้า ใครรับเลือดไม่ได้นี่ปิดก่อนก็ได้ หรือว่าดูครึ่งจอก็ได้ครับ
but you really need to make
รู้สึกว่าน่าจะโหดมากเลยทีเดียวตอนนี้ โอ้โห แทงเข้าไปกลาง อื้อหือ เอ่อ ผมขอไปอ้วกแป๊บ
No, I'm so sorry, darling. Love isn't for everybody.
ฉันขอโทษที่รัก ความรักไม่ใช่สำหรับทุกคน โอ้ โอ้มึน มึน อ่า มึน มึนทั้งในเกมและนอกเกมครับ ในเกมก็มึนหลับไปอีกแล้ว หลับแล้วไม่ต้องตื่นนะ เฮ้ย ทำไมหลับนานจัง ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว อยากดู
Hold still now, darling. All these unsightly hairs.
อ้าว พามาหลายคนจังวะ
Oh, silky smooth,
ผม โอ้
like a little girl again.
โอ้ มันรูปไล้
Now the worn, delicate bits.
ยาทำอะไร โอ้โห หั่นกลาง กลางนม ลากมาแล้วไงต่อ ถึงตรงกลางแล้ว โอ้โห สับ ร้องด้วยความเจ็บปวดครับ นี่มันโหดจริงจังเลยเนี่ย
You've given up.
โอ้โห แปะป้าย
You're ugly.
ห้าสิบบวกไว้ เลย
You've given up on love.
เฮ้ย
You're not even worth
อื้อหือ รอบนี้มากับเลื่อย
bleeding.
มากับเลื่อยเลย
And I.
จะทำอะไรอ่ะ อุ้ยจับ อื้อหือ รู้สึกเหมือนเจ็บที่กลางหน้าผาก ยังไงก็ไม่รู้ โอ้ โอ้ เอาเงียบไปแล้ว เอ้ย ตาเราแล้วเหรอไม่เอา ตาเราแล้วคุณผู้ชมครับ ขณะนี้เรากำลังโดนมัดนะครับผม แขนขวาและแขนซ้ายเราถูกมัดอยู่นะครับ อุ้ยแล้วจับกูแก้ผ้า อื้อหือ
You have amazing bone structure,
เห็นยันแหนมตุ้ม จิ๋วเลย
such soft skin. You're going to be beautiful.
เอ้ยนายกระดูกนายนี่ถูกสร้างมาดีเลยนะเนี่ย น่าจะสวยงามมาก ไม่ต้องมาโอ้โห
A woman
จะถอดเสื้อเรา
has to suffer some things.
ทำไมวะ ผู้หญิง
It's not pleasant, I know.
จะต้องเจอกับอะไรบางอย่าง
But just try to
มันไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่หรอก
endure.
ฉันรู้แต่ ว่าฉันน่าจะพยายาม
For my sake. For the sake of our children.
อดทนเพื่อผลประโยชน์ของฉันนะ เพื่อผลประโยชน์ของลูกของเรา ด้วยใครอยากมีลูกเองไม่ได้
It won't take long.
อยากมีเลย
A few snips of the flesh here and
มันไม่นานหรอก
here.
แค่เฉือนเนื้อ
Cut away everything
อะไรเล็กน้อยที่นี่อ่ะ
vulgar.
แล้วตรงนี้ด้วย
A soft place to welcome my seed.
ตัดทุกอย่าง โอ้ จะตัดอะไร จะทำอะไรอย่าบอกนะเอ้ยลากไปไหนวะ
Grow our family.
ยายายา เปิดอะไร
The incision will hurt,
ทำอะไรวะอุ้ยนั่นเลื่อยเหรอ
and the conception.
เฮ้ย ไม่เอา
And birthing is never easy.
ชิบหายแล้ว ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา
Medical test. Just close your eyes.
ไม่เอามันเสียวไข่ มันเสียวไข่ ไม่เอา ไอ้อะไรช่วยด้วย โอ้